สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณเองนะคะ เป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ เดี๋ยวพาสรุปก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ฝนก็ตกนะคะ นี่นะคะ แนวทางเข้านะคะ30นะคะ เข้านะคะ30นะตัวนี้นะคะ67เข้านะคะ67นี่ตัวนี้เลยนะคะ74นะคะก็คือหลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้าล่างอย่างเดียวนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 4 6 1 3 2 นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ เด่น 3 กับ 4 นะคะ เด่น 3 และเด่น 4 นะคะ เราก็มาเจาะ 3 กันนะคะ ก็จะมี 3 0 3 1 3 4 นะคะ สำหรับเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 4 0 4 1 4 6 นะคะ อย่าลืมตามนะคะ 49 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 3 6 60 75 35นะคะ อันนี้แถมนะทุกคน แถม26 29นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะมี 33 99 55นะคะเบิ้ล มันก็อย่าลืมตาม39นะ90ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น34 46 40 60 1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น75นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า